เอออ่ะธุรกิจนิดนึงค่ะแล้วทำธุรกิจร่วมกันเห็นบอกลงทุนเยอะมากเลยครั้งนี้
ก็ ลงทุนเยอะไหมพี่
ก็ มันลงทุนเยอะแต่ว่าก็อาจจะ คืนกลับมา
อืม
ได้ ในไม่ช้าครับเพราะว่าเราโปรเจกต์เราค่อนข้างแบบดีแล้วก็
อืม
ยังไม่ค่อยมีใครได้ทำในประเทศไทย
มัน
จริงๆเราให้โอกาสให้โอกาสเอ่อคนที่เขาอยากสร้างรายได้ด้วยอะค่ะอือฮึ
ครับ
มันถือว่าสวนกระแสไหมคะในเศรษฐกิจยุคนี้แบบหลายคนอาจจะไม่กล้าลงทุนอะไรอย่างเงี้ย
คือจริงๆอะไม่ต้องมีเงินเยอะก็สามารถที่จะมามาทำตรงนี้ได้นะคะแค่หลักร้อยก็สามารถที่จะมาทำธุรกิจได้ไม่ต้องใช้เงินเยอะเลยค่ะ
อืม
แสดงว่าทั้งคู่คาดหวังไว้เหมือนกันกับธุรกิจตัวนี้
ค่ะก็คาดหวังนะเพราะว่าเราก็รู้สึกว่ามันก็เป็นสิ่งที่เราตั้งใจทำแล้วเราก็ได้มาร่วมกับคนที่เขามีเขามีความสามารถอยู่แล้วอย่างไม่ว่าจะคุณหน่อยหรือว่าคุณก๊อฟอย่างเงี้ยค่ะเราได้มามาร่วมกันก็เป็นสิ่งที่ดี
พอเปิดตัวไปก็ชื่นใจใช่ไหมเพราะกระแสตอบรับก็ค่อนข้างที่จะ
อืม
ใช่ค่ะค่ะก็ดีใจค่ะ
อืมการเงินนี่ต้องให้พี่ย่าคุมไปเลยไหมคะพี่เป๊ก
ก็คงต้องอย่างนั้นครับเพราะว่า มันละเอียด ละอ่อนเหลือเกินเรื่องการเงินเนี่ยครับก็ต้องให้ <laughs> ให้เมียยืนหนึ่งคุมไป
จำคำพูดนี้ไว้นะ
เป็นหลักฐาน
อันนี้หมายถึงทั้งสองธุรกิจเลยใช่ไหมคะ
เออ
ก็น่าจะประมาณนั้นครับ
ครับ
เออ